มาเบิ่งเรื่องของการจับกุมเครือข่ายลักลอบลำเลียงยาเสพติดใหญ่กันแน่ค่ะเพิ่นบอกว่าทางจังหวัดร้อยเอ็ดแถลงข่าวจับกุมเครือข่ายลักลอบลำเลียงยาเสพติดรายสำคัญค่ะ สามารถยึดยาบ้าได้กว่า 530,000 เม็ดพร้อมกับรถยนต์ของกลาง มุ่งตัดวงจรยาเสพติดอย่างเด็ดขาดค่ะ นายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายนันทวิทย์นาคแสง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพลตำรวจตรีวุฒิชัย จันโทภาสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดรวมถึงผู้แทนจากกองทัพภาคราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านความมั่นคงร่วมกันแถลงข่าว ผลการจับกุมเครือข่ายลักลอบลำเลียงยาเสพติดรายสำคัญ พบว่ากลุ่มเครือข่ายนี้นะคะมีพฤติการรับจ้างลำเลียงยาบ้าจากพื้นที่ชายแดนจังหวัดมุกดาหารและก็นครพนม โดยใช้บ้านพักในเขตของอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเป็นหม่องพักยาก่อนลำเลียงเข้าสู่พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด กระจายต่อไปที่กาฬสินธุ์สารคาม ขอนแก่น และก็จังหวัดใกล้เคียง โดยใช้รถยนต์จำนวน5คันค่ะสลับกันเฮ็ดหน้าที่เป็นรถนำทางแน่ เป็นรถขนยาแน่ โดยเลือกใช้เส้นทางหนองพอก โพนทอง โพชัย ร่องคำเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ กระทั่งเมื่อเกิดเหตุค่ะ ตรวจพบว่ารถยนต์ต้องสงสัย2คัน ได้แก่รถยนต์เก๋งยี่ห้อเชฟโรเลตสีดำ และก็รถยนต์กระบะฟอร์ด4ประตูสีดำ เพิ่นสังเกตพิรุธได้ก็เลยสกัดจับรถเก๋ง2คันนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะได้ที่ถนนสายโพนทองร่องคำบริเวณบ้านหม่วงคำตำบลนาอุดมอำเภอโพนทอง ตรวจค้นพบของกลางยาบ้า265 มัด รวมทั้งหมด 530,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระสอบปุ๋ยภายในท้ายของรถยนต์ ขณะเดียวกันค่ะ รถยนต์กระบะที่หน้าที่นำทางก็ได้พยายามหลบหนีนะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ตำบลอุ้มเหมาอำเภอธวัชบุรี เจ้าหน้าที่ก็บูรณาการกำลังจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มเติมในเวลาต่อมา ร่วมจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด4ราย พร้อมตรวจยึดรถยนต์ของกลางได้2คัน มูลค่าประมาณ 800,000 บาทค่ะ จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกันกระทำความผิดจริง โดยมีผู้ร่วมกระบวนการอีกหนึ่งรายเฮ็ดหน้าที่สั่งการและติดต่อเครือข่ายต่างชาติ รับจ้างค่าจ้างต่างๆนะคะเป็นรายกระสอบ ก่อนนำเงินมาแบ่งกันเป็นกลุ่ม จังหวัดร้อยเอ็ดขอยืนยันว่าสิเดินหน้าบูรณาการทุกภาคส่วน ปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้น เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และสิเฮ็ดหน้าที่นะคะในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดให้ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ